เซอร์ครับนี่ครับ
เฮ้ยคนไทยด้วย
แม่ หน้าตานี้
มีคนไทยด้วย
คนไทยครับ ชื่ออะไรวะโคลวิท มาแห่ทีมอะไรนะครับแม่คนไทยก็ด้วยนะครับด้านหลังเรามาดูกันเขาจะบอกเป็นรุ่นต่างๆของทีเล็กนะครับตั้งแต่รุ่นน้ำมัน มีทีเล็กร้อยสองร้อยห้าสิบ อี จนถึงรุ่นน้ำมันรุ่นไฟฟ้ามีหมดเลยครับมาแห่อันต่อไปก็เป็น คู่มือ คู่มือครับแม่ภาษาอังกฤษพร้อมกับภาษาจีน วิธีการ set up นะครับประกอบ บอกวิทยุนะครับวิทยุนี้เป็น สองจุดสี่ กิกนะครับ รับรองเล่นไม่ซ้อนกับใครแน่ๆเพราะเป็นเป็น สองจุดสี่ กิก มาดูครับนี่วิธีการบังคับอ่าวิทยุต่อเข้าซิมได้ มีซิมในตัวนะครับ Simulator Use Instruction สามารถฝึกบินในคอมก่อนนะครับก่อนจะบินลำจริงครับ ใช้ได้เนกประสงค์ครับวิทยุนี่คือส่วนประกอบของเขาแยกเป็นคู่มืออ่ะมาดูครับตอนนี้เราจะมาดูนี่คือส่วนของ วิทยุ
ไปเหลือเกิน เหนียว